สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้คนครับ พี่น้องครับมื้อนี้กะ มานั่งเล่นอยู่กับหลานชายครับน้องเฮงๆพอเพิ่นออกไปข้างนอก ครับแม่เพิ่นนะครับ อ่าส่วนน้องบีกะ สงสัยไปเล่นน้ำยายแขกบ่ทันได้กลับมาก็เลยเหลืออีกสองคน กะ จักสิถ่ายคลิปอีหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เลย สิ ถ่าย อ่าเป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็ อ่าถ่ายสร้อยที่ห้อย ประจำครับอันนี้ก็ เป็นครุฑพี่น้องครับเป็นครุฑ เป็นครุฑเนื้อ ตะกั่ว อาบทองแดงครับของหลวงปู่เส็งพี่น้องครับหลวงปู่เส็ง เว้าถึงครุฑนี่พี่น้องครับ ผู้ใดย่านผี อย่าลืมแขวนครุฑเด้อพี่น้องครับ ครุฑ เว้าถึงครุฑครับเงินเหรียญบาทนะครับ พอหลวงรอเก้านี่กะ ดีครับคือกันครับ อ่า ข้างหลังจะเป็นครุฑขา แต่ว่าจำบ่ได้ว่าปีสิบห้าหรือว่าปีสิบเจ็ดนี่แหละจำบ่ได้ครับอันนี้ก็ดีคือกัน อ่า พวกนายพรานเวลาออกไปป่าไปเขาครับเขาเจ้าที่แขนครุฑและพี่น้องครับ แขนป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ อ่าแต่แขนพาไปกะ ลังเทือกะสิบ่ได้เห็นฮอดสัตว์ฮอดหยังพุ่นแล้ว เพราะว่าพระเพิ่นกะพุทธคุณทางเมตตาครับ ลังเทือเฮาสิตัดกงไม้ครับกะตีเงินเหรียญบาทเข้าไปตัดต้นตะเคียนต้นหยังที่คือว่ามีผีมีหยังสิงสถิตอยู่ เฮากะ อ่าตีเงินบาทเข้าไป แล้วก็จังตัดได้ครับลังเทือไปไถ เอารถแมคโครรถไถไปจกจอมปลวกใหญ่หรือว่าโพนใหญ่ๆก็ต้อง เอาครุฑนี่ ไปล้างอาถรรพ์ก่อนครับให้ภูตผีปีศาจอยู่หันหนีก่อนบ่อนสั่นมันสิเฮ็ดให้กับของเจ็บกับของป่วยนะครับพี่น้องครับ ครุฑอันนี้ผมบูชามา ครับบ่แพงหรอกครับพี่น้องครับอืมไปจับอยู่ น้ำหมูขวดไปเล่นฟาร์มกันนะครับแต่เปลี่ยนกันมาประมาณห้าร้อยบาทแต่เดี๋ยวนี้คนก็ขอซื้อหลายพันแล้วล่ะบ่ขาย เพราะว่าก็แขนข้ออยู่ ขุดผ่านไปพี่น้อง ปฏิทินก็สิมาเว้าเรื่อง มีดหมอครับ พี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้คือมีดหมอนะครับเป็นมีดหมอ ของ หลวงปู่น้องนะครับหลวงปู่น้องหลวงปู่น้องนี่ก็สิเป็นหลานของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหลวงหลานของหลวงพ่อเดิมครับอ่าหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นมีดหมอของหลวง ปู่น้องครับพี่น้องอ่าแต่ว่าหม่องจานนี่ก็ ยังเป็นจานยันพุทธซ้อนของหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่า ฟักก็น่าจะเป็นง่าสร้างครับพี่น้องครับอ่าเอาว่า ดาบเป็นง่าสร้างแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นกามสร้างครับที่ว่าฟักเนี่ยเป็นกามสร้าง นะครับอันนี้มีดหมอนี่ก็เป็น อ่าพุทธคุณสูงครับพุทธคุณสูง อ่าส่วนมากลังเทียพระเพิ่นอยากได้มีดหมอไปเฮ็ดน้ำมนต์นะครับ ล้างอาถรรพ์ครับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ อ่ามีดหมอตัวนี้ก็ อ่าเอา ให้ สายันนะครับ ไปเฮ็ดน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์มาอาบมากิน เทื่อหนึ่งแล้วนะครับเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วก็ ข้างในนี่ก็จะเป็นเหล็กน้ำพีพี่น้อง เป็นเหล็กน้ำพีมีดหมอ มีดหมอแบบนี้แพงเด้ <laughs> ว่ามีแนวเฮ็ดก็เลยทดสอบมือกล้องนะครับน้องเฮงๆไทยเว้าเรื่องครุฑแล้วก็เว้าเรื่องมีดหมอให้พี่น้องฟังซื่อหรอกครับ อ่าลางคนว่าอาจารย์บ่บ่ปล่อยบ่ครับ บ่ปล่อยครับมันมีอยู่ อ่าเล่มเดียวเท่านี้ครับอืมมีอยู่เล่มเดียวเท่านี้ล่ะอืม อันนี้ก็ พกไป เวลาเขาป่าเขาเขานะครับอืมไปทงไฮ่ทงนาหรือไป ไสแล้วแต่ละพกพี่น้องพกพกไปนะครับแต่สิ่งที่ห้ามข้อห้ามก็คือครับมีดหมอนี่ มันมันบ่เป็นของเล่นพี่น้องครับผู้ใดมีก็ อย่าพากันเอาไปแน่ใส่กันหรือว่าเล็งใส่กันทำทาสิแทงกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายครับเพราะว่าคนผู้นั้นอาจจะเป็นบ้าเป็นบอไปอันนี้พุทธคุณ อ่าเพิ่นกะปลุกเสกลงไปนะครับในนี่นะครับเป็นวิชาอาคมพร้อมกับวิชากสิณไฟของหลวงปู่น้องนะครับพี่น้อง
โอ้คันจังเลย
อ่า เออจะจบแล้วแหละเออครับเออมันคันครับมือกล้องคันยุงกัดตี้พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขคนความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับอาการของเพิ่นก็ดีขึ้นมากครับสายันวันรุ่งครับอืมอ่าหน้าซื่นหน้าใสขึ้นมาแน่ละขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อโอ้ยอ่านความเห็นแล้วน้ำตาสิไหลแต่มัน เพิ่นบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็ฮักแพงกันคือจังลูกจังเต้าฮักแพงกันคือจังน้องจังนุ่งฮักแพงกันคือจังอ้ายจังชายโอ้ยจะมันดีใจแทนสายันหลายไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ